สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ วันนี้กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ชั้นป .6 นะคะ ก็มาพบกับนักเรียนอีกครั้งหนึ่งในเรื่องโจทย์ปัญหาร้อยละเกี่ยวกับการซื้อขายครั้งที่ 3 นะคะ โดยคุณครู Siriporn โรงเรียนวัดดาวคะนองค่ะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนนะคะคำว่าลดราคาร้อยละ 20% นะคะ มีความหมายว่าติดราคาขายไว้ 100 บาท ลดราคา 20 บาทนะคะ หรืออีกความหมายหนึ่งคือติดราคาขายไว้ 100 บาท ขายจริง ๆ 80 บาท มาจากไหนเอ่ย ก็มาจาก 100 ลบด้วย 20 นะคะ ที่ตรงลดราคาร้อยละ 20 นั่นนะคะ เอามาลบกัน 100 ลบ 20 ก็ได้ 80 บาทนะคะ คราวนี้ถ้าลดราคาร้อยละ 15% ล่ะคะ ก็หมายความว่าติดราคาขายไว้ 100 บาท ลดราคาให้ 15 บาทนะคะ หรือติดราคาขายไว้ 100 บาท ขายจริง ๆ 85 บาทนะคะ ก็คือ 100 ลบด้วย 15 นั่นเองนะคะ คราวนี้เรามาดูโจทย์ปัญหานะคะ ถ้าติดราคาตู้เย็นเครื่องหนึ่งไว้ 9,600 บาท ลดราคาให้ผู้ซื้อ 10% ผู้ซื้อต้องจ่ายเงินเท่าไหร่นะคะ โจทย์กำหนดอะไรมา โจทย์กำหนดติดราคาตู้เย็นเครื่องหนึ่งไว้ 9,600 บาท ลดราคาให้ผู้ซื้อ 10% โจทย์ถามหาอะไร โจทย์ถามหาว่าผู้ซื้อต้องจ่ายเงินเท่าไหร่นะคะ เราจะหาคำตอบได้อย่างไร เราจะต้องบอกความหมายของการลดราคาให้ผู้ซื้อ 10% ได้ก่อนนะคะ ลดราคาให้ผู้ซื้อ 10% หมายความว่า ติดราคาขายไว้ 100 บาท ลดราคา 10 บาท ขายไป 90 บาทนะคะ คราวนี้เรามาแสดงวิธีทำดีกว่านะคะ ลดราคา 10% หมายความว่าติดราคาขายไว้ 100 บาท แต่ขายไป 100 ลบ 10 10 ตรงนี้ก็คือ 10% นั่นเอง เอา 10 มาได้ 90 บาทนะคะ ติดราคาขายไว้ 100 บาท ขายไป 90 บาท ในที่นี้เขาติดราคาขายไว้ 9,600 บาทนะคะ เพราะนั้นก็ 90 ส่วน 100 คูณด้วย 9,600 0 ตัด 0 0 ตัด 0 นะคะ จากนั้นเอา 90 ไปคูณกับ 96 ได้ 8,640 บาทนะคะ เพราะนั้นคำตอบก็คือผู้ซื้อต้องจ่ายเงิน 8,640 บาทนะคะ เสร็จแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะออนภาซื้อหนังสือราคา 475 บาทจากร้านค้าที่ประกาศลดราคา 5% หนังสือเล่มนี้ติดราคาไว้เท่าไหร่นะคะ ลดราคา 5% หมายความว่าติดราคาไว้ 100 บาท ขายไป 100 ลบ 5 เท่ากับ 95 บาทนะคะ เพราะนั้นในที่นี้โจทย์ถามหาว่าติดราคาไว้เท่าไหร่นะคะ ติดราคาต้องอยู่ทางฝั่งขวามือนะคะ เพราะนั้นเรานำบรรทัดที่ 2 นี้มาสลับกันนะ มาเขียนกลายเป็นขึ้นว่าขายไป 95 บาทจากราคาที่ติดไว้ 100 บาทนะคะ เพราะว่าโจทย์ถามหาติดราคานะคะ จากนั้นนะคะเขาขายไปนะก็คือ 475 บาทนะคะ เรามาหาว่าติดราคาไว้เท่าไหร่นะคะ ก็คือ 100 ช่างลงมาข้างล่าง นะคะส่วนด้วย 95 คูณด้วย 475 เราใช้แม่ 95 เลยนะคะตัด 475 ได้ 5 ครั้ง จากนั้นนำ 100 มาคูณ 5 นะคะก็ได้ 500 บาท เพราะนั้นหนังสือเล่มนี้ติดราคาไว้ 500 บาท เขาลดให้ 5% นะคะ เพราะนั้นเราก็จ่ายจริงๆนะคะแค่ 475 บาทนะคะเท่ากับลดไป 25 บาทนะคะวันนี้เป็นเกี่ยวกับเรื่องนะคะลดราคาและติดราคานะคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะพอเราทราบความหมายของเปอร์เซ็นต์เราก็สามารถนะคะหาคำตอบได้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้ก็ขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ